รูปไม่ใช่พี่แต้วนะหญิงแกร่ง
เนี่ยนี่ลูกค้าสวย
นี่แต่ว่าสวยนะ
ให้ดูสวย
สวยนะ
สวยสวยสวยทั้งคันเลยเนี่ยเขียวปีบ
สวยล็อตนี้สวย รับมาเท่าไหร่ล็อตนี้รับมาโลละ190 บาทค่ะ AB ทุกคนไปสืบดูได้เลยว่าทุเรียน AB ตามลงอ่ะ190โลละนะโลละ190ที่รับมานะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะขายราคาเท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆเลยอาจจะเอามาแกะเนื้อก็ได้เพราะว่า
พี่เขาบอกไซส์ใหญ่
อันนี้คือไซส์ใหญ่
อ้วน
แต่เอากลางเหรอ
จะมีใหญ่กว่านี้ข้างล่างอ่ะ
อันนี้คือสวยมากดูสิมีภูทุกลูก
อันนี้ใกล้สุกแล้วเนี่ย
ย้ำว่ามีภูทุกลูก ย้ำว่ามีภูทุกลูกสวยแน่นอน
ตอนนี้
สวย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 
มาก
สวยมีภูทุกลูกไม่มีลูกไหนไม่มีภูเลย
ให้ พี่ เดี๋ยวผมอยู่บนรถตู้พี่เลย
ไม่เชื่อฟังค่ะเสียงนี้เนื้อกรอบ
อย่างนี้เนื้อเป็นไงนะ
กรอบอร่อย
เนื้อหอมไหม
เนื้อไก่ฉีกหอม
เนื้อไก่ฉีกเนื้อเด้งด้วยใช่ไหม กรี๊ดจะได้กินแล้วพรุ่งนี้เจอกันเปิดตะกร้า 1 ทุ่มครึ่ง ฝากซื้อมาหมดแล้วเห็นไหมล่ะ
จะได้แวะซื้อผมจะปล่อย
สวยแน่นอนแต่ว่าส่วนลดจะมาแค่5 นาที
เอาโทรบอกผมว่าให้เอาตะกร้าผมจะได้เอา
ซื้อมาเลย
ซื้อมาเลยนะพี่
เข่งไม่จริงๆมันมีอยู่ซอยเนี่ย
อ้วนบอกว่าทางบ้านต้นมันถูกไปเราเลย
อ่ะถูกเหรอเข่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไออย่างตัวนั้นของหนูซื้อมาประมาณ
ได้คือ200 กว่าบาท
200 200ป่ะ250 บาทป่ะ
มันอยู่ประมาณ100นิดๆเนี่ยแหละพี่
จริงเหรอ
ใช่
ร้อย
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าขนขึ้นมาอีกเดี๋ยวให้ฝากซื้อขึ้นมา
20
อยู่ที่ว่าจะตรงผมหรือเปล่า ถ้าพี่โทรหาผมอ่ะตรง
เออยังว่ายังมา ซื้อมาอีกแล้ว
ถ้าโทรหาผมเลยอ่ะ
วันนี้ดีช่วยขึ้นช่วยลง
เจ๊อ้วนกลับบ้านได้แล้วอ้าว
ถ้าเป็นคันอื่นนอนอยู่หน้ารถ
เจ๊อ้วนพี่แป้งพี่แป้ง
เพราะว่าขับรถมาเหนื่อยแล้ว
แป้งใหญ่แป้งนมใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเรื่องของฉันพี่แป้ง
ใครวะ
ทุเรียนค่ะหมอนทองจันทบุรีล็อตนี้นะคะเป็นตัว AB นะ
อ๋อ
มีภูย้ำว่ามีภูทุกลูกโอ้สวยมาก
ฝนตกกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
อ่ะเข้ามาดูในไลฟ์หน่อย
นี่อันนี้ส่งนอกเนี่ย6 5 ภูขึ้น
อันนี้5ภูขึ้นคือเขาจะส่งนอกนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาส่งในไทย
พี่น้องอย่าไปเชียร์เด้อทุเรียนถือฝนมันขม
วันนี้เรามาส่งในไทยโอเคไปเลยส่งไปเลยเอาไปคนเลย เอาไปเก็บเลย
ไปตากแอร์แล้ว
ขายอะไรคะทุเรียนหมอนทองจันทบุรีเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าข้างในกำลังคัดแยกนะคะว่าตัวไหนกี่กิโลบ้าง
ข้างในเต็ม
ทุเรียนถือฝนมันขมพี่น้องอย่าไปซื้อ
อุ้ย วันนี้หนูมีเด็กไข่ดำมาด้วยเด็กไข่ดำ เด็กไข่ดำอันตรายเหรอเขาบอก
เขาบอกน่ากลัว
ใช่ไหม ตอนนี้กำลังคัดแยกทุเรียนนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่กันบ้างโลเท่าไหร่คะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตะกร้าให้ อยู่จันทบุรีไหมค่ะตอนนี้อยู่โกดังที่กรุงเทพค่ะพรุ่งนี้เปิดตะกร้าให้ย้ำว่าทุเรียนตัวนี้เป็นทุเรียนที่ส่งนอกนะ
รอบ
เป็นทุเรียนแบบ AB ฮะ
ที่เขาบอกว่ารอบนี้เจ้าของสวนจะเอฟทุเรียนน้องเบียร์กินเอง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่
ถ้าขายเมื่อไหร่จะเอฟกินเองเลยแล้ววะ
อ๋อ
วันขาย
ประกันความสวยไง
เขาบอกว่า
เจ้าของสวนอ่ะ
เจ้าของสวนที่ส่งมาให้หนูเขาบอกว่าเขาจะมาดูไลฟ์สดหนูมาเอฟ
โทรมาให้190 200
ใช่ค่ะ190 200ค่ะใช่ สุดยอดมาก
บอกว่า เบียร์อยากขายให้ดารา 20
หลงรักแม่คะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้เจอกัน1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ประมาณแบบประมาณเกือบ2 ทุ่มเพราะว่าส่วนลดเราจะมี2 ทุ่มอันนี้คือรับจากสวนค่ะรับจากสวนเลย อูทุเรียนแบบสวยอะ ภูเป็นภูเลย ยอมรับจริงว่าภูแบบว่าไม่มีลูกไหนที่ไม่มีภูพี่ฟ้าต้องไปไว้ให้พี่ปุ๊กช่างก่อน
2
เอาวางตัวนั้นโอเค
26
อันนี้คือคัดทุเรียนไว้ให้เลยนะว่าเราจะได้รู้ว่าประมาณแบบว่าจะเปิดตะกร้าให้ลูกค้าได้เยอะไหมพรุ่งนี้นะคะ เป็นทุเรียนเกรดแบบว่าเกรดพรีเมียมภูเป็นภูเลยนะเกรดดีนะคะเกรด AB นะ ตัวนี้เป็นทุเรียน AB ไม่ได้ตกไซส์นะคะดูภูได้เลย ย้ำว่าเป็น AB ไม่ใช่ตกไซส์นะคะพรุ่งนี้เปิดตะกร้า1 ทุ่ม AB ไม่มีตกไซส์มานะคะไม่มีตกไซส์หรือว่า ไม่มีเล็กไม่มี C มาก็คือตัวนี้เป็น AB เป็นสวยเลยพรุ่งนี้เปิดตะกร้าให้ทุ่มครึ่ง เนี่ย เป็นสวย ก็จะมีแบบนี้ค่ะมานิดนึงนี่
มันมีครับมันหน่อยเพราะเราเหมามา
เพราะเราเหมาออกจากสวนเลยนะคะรอบนี้ราคาแรงนิดนึงทุเรียนจันทบุรีตอนนี้ใครได้ราคา140 บาทอะไม่มีแน่นอน ทุเรียนศรีสะเกษตัดจากสวน150จริงเหรอพี่ยศ พี่มาส่งหนูได้เปล่าภูเขาไฟเหรอ ถ้าพี่ได้150พี่ทักมาบอกหนูด้วยเพราะว่าทุเรียนจันทร์ตอนนี้เล่นไม่ได้เลย ทุเรียนจันทร์แพงมากอยากให้ลูกค้าซื้อแบบว่าลูกละ100แต่ว่าแพงแพงตอนนี้ ทุเรียนตอนนี้คือแพงมากแกใส่กล่องวันนี้หมดแล้วค่ะแม่หมดเลย แต่ว่าพรุ่งนี้1 ทุ่มครึ่งนะอย่าลืม
25นี่เรื่องอะไรเนี่ย
อันนั้นเล็ก
2 2